สามสองหนึ่ง
เอาละค่ะน้องๆทุกคน วันนี้เราจะมาเลือกประธานสีกันนะคะ มีน้องๆม.5 คนไหนจะเสนอรายชื่อเพื่อนไหมเอ่ย
หนูค่ะ หนูค่ะ หนูขอเสนอชื่อตัวเองค่ะ
มีใครจะเสนออีกไหมคะ
หนูค่ะหนูค่ะ
พี่ขออีกคนหนึ่งนะ มีใครจะเสนออีกไหมคะ
หนูค่ะ หนูขอเสนอทีมค่ะ
โอเคครบแล้วนะ ต่อไปพี่จะให้น้องๆทั้ง3คนแนะนำตัวว่าชื่ออะไรอยู่ชั้นอะไรและมีความสามารถอะไร
ค่ะ พี่ชื่อพิมพ์นะคะ อยู่ห้องม.5/3 พี่มีความสามารถหลายด้านในเรื่องกีฬาและกิจกรรมเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆและพี่มปลายทุกคนนะคะ พี่อยู่ชั้นม.5/5 ความสามารถพิเศษมีหลาย ๆ เรื่อง เช่น กิจกรรม กีฬานะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อคิม อยู่ม.5/7 การเรียนผมอาจจะไม่ค่อยดี แต่เรื่องในกิจกรรมในโรงเรียนผมก็อาจทำได้ครับ ขอบคุณครับ
เราจะมาเลือกประธานสีกันนะคะ ให้น้องๆทั้ง3คนหันหลังและให้น้องๆในสียกมือ ว่าใครจะได้เป็นประธานสีกันนะคะ มีใครจะเลือกทีมไหมคะ มีใครจะเลือกมิ้นท์ไหมคะ มีใครจะเลือกพีมไหมคะ เอาละค่ะ ให้น้องๆทั้ง3คนหันหน้ามานะคะ สรุปผลเลยนะคะ มิ้นท์ได้เป็นประธานสีค่ะ
แล้วเราจะกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
นี่พวกแกเราว่าเราจะไปเก็บตังค์ค่ากีฬาสีน้องๆคนละ100 บาทอะ รวมเป็น5,000 บาท แล้วเราจะมีอะสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายว่าเราอะมีเงินเข้ากี่บาทและใช้กี่บาท
อืม
แล้วสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายนี่จะไว้กับใคร
ไว้กับแกเลย
เราเห็นด้วย
จริงนะ
ใช่ กินข้าวอะไรดีครับ
ไม่รู้เหมือนกันได้หมด
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนที่พี่เรียกมาวันนี้ พี่จะมาเก็บตังค่ากีฬาสีนะคะ ขอให้ตัวแทนรวบรวมเงินแล้วก็เก็บมาให้พี่ๆนะคะ ค่ะพี่เรียกมาก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องๆบนสแตนเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีนะ
แล้วถ้าถึงไหนแล้ว
ก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว
จะกินอะไรไหมเดี๋ยวเราไปซื้อให้
แล้วแต่เลย
ใครยังไงไปซื้อของกันนะ
โอเค
เฮ้ยนั่นมันสูตรอะไรอ่ะ
เฮ้ย นี่มินเอาเงินกีฬาสีไปใช้เหรอเนี่ย
นั่นสิ
พรุ่งนี้เราต้องคุยกันแล้วแหละ
เสียงกูเข้าไหมอ่ะ เฮ้ย เงินเหลือตั้ง2,000แน่เอาไปทำอะไรดีนะ เฮ้ยนี่ น่าสนว่ะใส่ตะกร้าไว้ดีกว่า
นี่มินใช้เงินที่เหลือเหรอ
แล้วจะทำอะไรอ่ะ ก็เงินมันเหลือใช้ก็ต้องใช้สิ
เงินเหลือทำไมไม่เอาไปคืนกองกลางล่ะ เอามาใช้ส่วนตัวแบบนี้มันไม่ดีเลยเว้ย
นี่แกยุ่งมากกันไปเลยนะฝน
ก็เรามาเตือนไง แกควรเอาเงินไปคืนกองกลางนะ
นี่พวกแกทะเลาะอะไรกันอ่ะเกิดอะไรขึ้นหรอ
พีมก็มีน่าสิเอาเงินที่เหลือไปใช้ส่วนตัว
มิ้นแบบนี้ไม่ได้นะ แกต้องเอาเงินไปคืนกองกลาง ถ้าแกไม่เอาไปคืนเราจะฟ้องที่ปรึกษาแกนะ
แกไม่กล้าหรอก แล้วแกมายุ่งอะไรด้วยอ่ะ แกไปทำงานแกนู่น ไม่ใช่เรื่องของแก
ขออนุญาตค่ะ
นั่งลงก่อนสิ
ครูคะคุณไม่ได้จะมาบอกนะคะ
มีอะไรหรอ
คือว่ามินเอาเงินที่เหลือไปใช้ส่วนตัวนะคะ
พวกเธอมีพยานหรือเปล่า
หนูเป็นพยานได้ค่ะ
งั้นพวกเธอสองคนไปตามมิ้นมา
มิ้น คุณครูเรียกพบ
เดี๋ยวไป
นั่งลงก่อนสิ
คุณเรียกมามีอะไรเหรอคะ
คือมีเพื่อนมาบอกครูว่าเธอโกงเงินกีฬาสี แล้วเอาเงินไปซื้อของให้ตัวเองจริงหรือเปล่า
เออไม่จริงค่ะ
งั้นครูขอดูรายรับรายจ่ายของสีเราหน่อยว่าเงินคงเหลือเท่าไหร่
คือหนูยอมรับก็ได้ค่ะ ว่าหนูทำจริง
แล้วเธอเอาเงินไปซื้ออะไรหรือยัง
ๆ ซื้อแล้วค่ะ ตอนนี้เงินเหลืออยู่450
แล้วก่อนหน้านี้มันเหลือเท่าไหร่
5,000ค่ะ
งั้นเธอหาเงินมาให้ได้ 5,000ก่อนงานกีฬาสีจะจบ
ค่ะ
เรื่องนี้ครูจะไม่ฟ้องครูใหญ่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ หล่นไม่ใช่ข้างนี้ไม่พอขวาลงค่อยเอาซ้ายลง
นี่พวกแกไปฟ้องครูเหรอเรื่องที่เราเอาเงินกีฬาสีไปใช้อ่ะ
ใช่แล้วทำไมถ้าเราไม่ทำแบบนี้แกจะใช้เงินใช่ไหมล่ะ
แล้วว่าเราจะไม่ยุ่งแล้วนะถ้ามันไม่ใช่เรื่องของน้องๆและของกองกลางแกทำแบบนี้ไปเถอะนะมิ้น
แล้วว่าแกควรเอาเงินไปคืนกองกลางก่อนที่เรื่องมันจะใหญ่ไปมากกว่านี้
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวคุณครูก็จัดการเอง
นี่พวกแกมีเอาเงินไปคืนครูหรือยังวะ ไม่รู้อ่ะเราไม่เห็นมีมา2 วันแล้ว
แล้วมันทำไงล่ะเนี่ย
นี่พวกแกพูดอะไรถึงฉันอยู่หรอ
มิ้นแกเอาเงินไปคืนหรือยัง
เมื่อกี้ฉันเอาไปคืนแล้วนะที่ห้องครู แล้วฉันต้องขอโทษด้วยที่ฉันเอาเงินไปใช้คือตอนนั้นฉันอยากซื้อของเลยเผลอเอาเงินไปใช้ฉันขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไร ครั้งหน้าแกทำอีกนะไม่ดี
ให้อภัยเราใช่ไหม
ใช่ พวกเราให้อภัยแก หวังว่าแกจะไม่ทำอีกนะ
แกจำหลักสูตร3ห่วง2เงื่อนไขที่คุณครูเคยสอนได้ไหม แกก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันสิ
แกต้องมีความพอประมาณ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป จนเบียดเบียนตัวเองและเบียดเบียนผู้อื่น
แล้วก็ความมีเหตุผล คือการตัดสินใจ และคำนึงถึงสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น
เราสำนึกผิดแล้วเราจะไม่ทำอีกแล้วเราสัญญา
ความสุขเล็กๆที่ฉันได้เคียงข้างเธอ บ่อยๆมันไม่ใช่เพียงแค่สิ่งน้อยๆความรักที่เธอให้มา แค่เรามีกันแค่ฉันมีเธอก็คงสบายเราพร้อมเดินก้าวผ่านสิ่งร้ายๆที่ทำเราใจเต้นรัว เธอไม่ต้องกลัวอะไร ลาลาลา ลาลาลา